เด็กดื้อ เด็กดื้อเด็กซน วิ่งวิ่งนำหน้า จะมาชิ่งเก้าอี้ตัวที่วางอยู่นั่นนะคะ ทีนี้มือพาด มือไถล หน้าก็เลยนู่นแหละขมำไปที่พื้นนู่นแหละ เป็นขวัญฟ้าหน้าดำเลยข้างหนึ่ง
สบายจัง ว้าว
<laughs> ไม่ได้มานั่งนานยังลูก
ไม่ได้นั่งกันตั้งนานแล้วอ่ะ
อืม
แม่เย็นสบายมากเลย
เย็นสิลูก เย็นสิ
แม่เย็นไหม
เย็นค่ะ
หมามานั่งไว้เหรอเนี่ย
หืม
ทำไมหมามานั่งตรงนี้
ไหน
หมานี้มานั่งไงวะ
มีด้วยเหรอ มีด้วยเหรอลูก
แต่ทำไมมีไว้แม่ ตรงนู้นนะมีตรงนี้ไว้แม่
นั่งไปเลย เผื่อตอนเย็นแม่ไม่ได้พาลงมา
ตรงนู้นที่หนูเดินไปอ่ะเมื่อกี้หนูเห็นดาวอ่ะ เมื่อกี้หนูเดินมาตรงนี้
เสยผมหน่อยค่ะ
เห็นหนีหมาอีกตัวแม่
เหรอ ไหนคะเสยผมหน่อย
หอมมากเลยอ่ะ
กระเซอะกระเซอะ ป้าแผลเพิ่
แม่อย่ายำนี้ดิ
งมาจากตลาดใช่ไหมคะ ใช่ไหมลูก เพิ่งมาจากตลาดพอดีพ่อเก็บของว่าแพรยังไม่ได้ขึ้นบ้านเลย ใช่ไหม
พี่แฟนเล่นยิงขาคน
อ๋อพี่แพรป้าแพรเล่นชิงช้าก่อนเผื่อตอนเย็นไม่ได้มาเนาะเผื่อตอนเย็นไม่ได้ลงเนาะ
โอ้ย
ลงก็ไม่ได้เล่นเพื่อนเยอะ ใช่ไหม
มีไม่ได้อะไรเล่นยิงขาแล้ว วันนี้เพื่อน
เพื่อนไปโรงเรียน
ไปโรงเรียน
ใช่เพื่อนไปโรงเรียน
พี่ลาลาไปโรงเรียน พี่กันดาไปโรงเรียน
ใช่ ใครอีก
ไปของคนเลยพี่กันดาน่ะ
อืม
พี่กันดาไปโรงเรียนพี่ลาไปโรงเรียน
แล้วใครไปโรงเรียนอีก
พี่กันดาไปโรงเรียน
พี่กันดา
ครบ
ครบไหนพี่เฟิร์สไปไหม
พี่ผัวจะไป
พี่เฟิร์สต้องไป
วันนี้หนูยังไม่ไปนะโรงเรียนคนเยอะ
อืม
โรงเรียนหนูคนเยอะ
โรงเรียนนุ้ยตรงไหน
เดี๋ยวปีหน้าค่อยไปแล้วกัน
ทำไมต้องปีหน้าค่อยไปล่ะคะ
ปีหน้าอยากไปอ่ะ
ปีหน้าค่อยไปเพราะว่าให้พี่แพรวจบม.6 ก่อนค่ะ
ให้พี่แปวจบม.6ก่อน แม่ทำไมเห็นเยอะจังอ่ะ
หืม
ทำไมเห็นเยอะจังอ่ะ
จ้ะก็เห็นเยอะสิลูกต้องสะพื้น จะเข้ายังลูก
โอ้ยสบาย นั่งตรงนี้ แม่มานั่งไหม
ไม่นั่งค่ะ คลิปอยู่
โอ้ย นั่งยังไงบองนี่ นั่งอย่างนี้อะไร บอกนี่บอกนี่บอกนี่
แม่เห็นตรง
บอกนี่ตลอดไหม
สีเขียวๆทางนู้น มันแบบ มันสวยจังเนาะ
โอ้ยโอ้ย
แต่ตรงนี้มันไม่สว่าง
โอ้ยโอ้ยนั่งตรงนี้ไม่ได้อ่ะ
มันผ่านแดดไปตรงไหนมีแดดมันก็ เหมือนมันย้อนแสง
ตรงนี้เดี๋ยวตรงนี้
มันสวยจังเลย
หนูนั่งไม่ได้อ่ะ
มันสดชื่น
ตรงนี้หนูนั่งไม่ได้อ่ะแม่
จ้ะ ขึ้นบ้านได้แล้วมั้งคะ
โอ้ย ยังค่ะ บุตายวะ
หมดบัตรพอจะไป
ไม่มีใครอยู่เลยบ้านนี้ไม่มีใคร
ถ่ายแทบไม่ทัน ก็ไปทำงานกันลูกไปทำงานไปโรงเรียนกัน
ถ้าเจ็บขาบอกนี้
หืม
ตรงนี้จะเจ็บขาไหม
เจ็บเข่า
จะเข้าอ่ะ โอ้ย ไม่ต้องหนูน้องด้วยดิ
หืม
โอ้ยปวดเข่า
ไหนคะ ปวดเข่า
น่ายามตกบันไดเนาะปวดเข่า
อืม
โอ้ยโอ้ยปวดเข่าทำไม
อืม บ๊ายบาย
เข้าไป
โอ้โห โอเค วิ <laughs> เมื่อกี้หนูไปเล่นชิงช้ามาเหรอ มาจากตลาดยัง
ตาแว่น
อาบน้ำแล้ว
น้ำแล้ว
เตรียมตัวทำอะไรคะ
เตรียมตัว กินนมแม่
แล้วก็นอน
น
เลย
อนบดนมแม่
นอนดูดนมแม่ด้วยโอ้โหไหน
แม่
โอ้โหใครทาแป้งให้เนี่ย อย่าค่ะลูกใครทาแป้งให้หนู
หนู
คิด
แม่
ว่าสวยไหมคะ
สวยน่ารักจังเลยนะ
น่ารักจังเลยนะ โอเคจะกินนมแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อ่ะโอ้
ไหนไหวไหม ไหน ถ่ายแว่นก่อนแม่ ไม่ถ่ายอย่างนี้นะ ไม่ถ่ายอย่างนี้เลยคุณหมอต้องถ่ายอย่างนี้เหรอ นี่ถ่ายอย่างนี้ไม่ได้ ถ่ายอย่างนี้ โอ้โห สวัสดีครับคุณหมอ